CFO the Series ตอนที่ 4 เราผ่าน 3 ตอนมาแล้วเนาะตอนที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องเข้าใจบัญชีภาษีการเงินอะไรทั้งหลายเนาะเราผ่านตอนที่ 2 มาแล้วว่าเราตัดสินใจอยากจะเติบโตหรือเปล่า และการที่เราจะเติบโตเนี่ยก็เข้าสู่ตอนที่ 3 ว่าเราควรต้องมีข้อมูลที่มันจัดการได้แล้วก็ถูกต้องใช่ไหมคะพอเราผ่าน 3 ตอนมาแล้วเนี่ยตอนที่ 4 ของเราเนี่ยจะพูดถึงเรื่องการที่เรามี report หรือ dashboard ที่ทันเวลา วันนี้ก็อยากจะมาชวนคิดนะคะว่าการที่มันมี real time dashboard หรือ report ที่มันทันเวลาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหน้าตา dashboard นะคะที่ทาง Contax เนี่ยเคยดีไซน์ให้กับลูกค้าเนาะว่าเอ้ยเราสามารถที่จะมีงบ real time ได้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นงบดุล งบกำไรขาดทุน การ bidding ของลูกค้านะคะว่าเราสามารถที่จะมีข้อมูลจากลูกค้า เราสามารถที่จะเห็นข้อมูลจากข้อมูลที่เราลงไว้ใน ERP เนี่ย real time ได้หรือเปล่า เราก็จะสามารถติดตามทวงหนี้ได้ รู้ว่ามีเงินกู้เท่าไหร่ สถานะการเงินของบริษัทเป็นเท่าไหร่เนาะพอเรามีหน้าตา dashboard นะคะบางอันเนี่ยมันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องสวยงามก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือข้อมูลถูกต้องและทันเวลา เพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจ จาก case study ในตอนที่ 3 นะคะบริษัทที่เขาสามารถที่จะขึ้น ERP ได้มีข้อมูลที่มันถูกต้อง แล้วเขาก็ develop เรื่อยมาจนสามารถที่จะทำ real time dashboard ได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไงเนาะข้อแรกนะคะสิ่งที่เขามีเนี่ยคือเขาสามารถเติบโตได้ 2 เท่า จากเดิมเนี่ยเขามีรายได้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 500 ล้าน พอเรามีข้อมูลที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยคือมี ERP ที่มันถูกต้อง ลงข้อมูลถูกต้อง มี dashboard real time ที่มันสามารถตัดสินใจได้นะคะเขารู้ว่าเขามีเงินที่จะสามารถต่อยอดขยายได้ เราโตได้อย่างไม่มีความเสี่ยง เราโตได้ที่จะมีเงิน support ในสิ่งที่เราอยากจะเติบโตเนาะข้อที่ 2 เวลาเดินไปหาธนาคารนะ เรามี report ที่ค่อนข้าง real time จากเดิมเนี่ยเขาอาจจะมีแค่ 1 ธนาคาร มีเงินกู้ประเภทเดียว คือเงินเบิกเกินบัญชีที่แบบ general สำหรับทุกธุรกิจเนาะเขาก็สามารถที่จะขอเงินกู้ได้ง่ายขึ้นจากหลากหลายธนาคาร มีอำนาจในการต่อรองมากขึ้น ดอกเบี้ยถูกลง หลักค้ำที่เอาไปค้ำกับธนาคารเพื่อเอาเงินออกมาเนี่ยก็ถูกลง ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือประโยชน์ข้อที่ 2 แล้วนะคะ จากการที่เรามีข้อมูลที่ถูกต้อง และมี report หรือ dashboard ที่มันทันเวลา ข้อที่3เนี่ยเราสามารถที่จะทำงบการเงินให้สวยได้ทุกบรรทัดเลย บรรทัดแรกเนี่ยคือรายได้ใช่ไหมเราสามารถที่จะรู้ว่าความสามารถในการเติบโต เรามีเงินที่จะเอาไปใช้ในการเติบโตหรือเปล่า ต้นทุนเราลดได้ไหม ถ้าเราลงข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยเรารู้ว่าต้นทุนจริงๆเนี่ยเราเป็นเท่าไหร่ cost structure ของบริษัทเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราเหลือกำไรเท่านี้จริงๆไหม หรือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังลงไม่ถูกเลยว่าเรามีกำไรขั้นต้นกี่บาท เราสามารถที่จะลดอะไรได้บ้าง หรือเราสามารถที่จะเพิ่มอะไรได้บ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่รู้ตัวเลขในงบการเงินไม่จำเป็นต้องลดอย่างเดียวนะเพราะว่าความสามารถในการเติบโตของบริษัทเนี่ยมันก็ต้องมีความสามารถในการแข่งขันกับบริษัทอื่น เราเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าข้อมูลบรรทัดไหนที่เราควรเพิ่มอย่างเช่นนะคะ วันนี้เราทำธุรกิจไปปกติมากเลย เราอาจจะอยากเพิ่มสวัสดิการให้พนักงาน เพื่อดึงดูดคน gen ใหม่ๆ เข้ามาทำงานกับเรา บริษัทเราจะไม่อยู่ที่เดิม แต่ว่าเราสามารถที่จะมาเพิ่มสวัสดิการตรงนี้จากการลดต้นทุนมาแล้วเนาะสามารถเพิ่มสวัสดิการให้พนักงาน ดึงคน gen ใหม่เข้ามาทำงาน พัฒนาศักยภาพองค์กรไปอีกขั้นหนึ่งหรือแม้กระทั่งเช่น ค่าอบรมสัมมนาที่เราพยายามจะ train พนักงานให้มีศักยภาพในการทำงานมากขึ้น ช่วยต่อยอดธุรกิจไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกข้อหนึ่งที่ จากการที่เรามีข้อมูลที่มันถูกต้องทันเวลา และช่วยเสริมสร้างศักยภาพของบริษัทด้วยนะคะ อันสุดท้ายเนี่ยประโยชน์ที่เราสามารถที่จะเห็นถัดมาก็คือเรื่องที่เราสามารถเอาเงินไปต่อยอดการลงทุนได้ พอธุรกิจหลักเราเริ่มนิ่งแล้ว เราเริ่มมีเงินเหลือแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาส่วนที่เป็นเงินเย็น หรือส่วนที่เป็นเงินที่เราไม่ต้องใช้ฉุกเฉินเนี่ยเอามาเพื่อลงทุนต่อยอดได้ เราก็อาจจะสามารถทำให้บริษัทเนี่ยมีรายได้ทางอื่นถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ตั้งแต่ตอนที่3เนาะที่เราทำข้อมูลให้มันถูกต้อง และข้อ 4 ที่เราทำให้ข้อมูลมันทันเวลาและสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นข้อมูลเราได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจและอยู่ใน stage นี้แล้วไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อมูลที่มันถูกต้องทันเวลาแล้วหรือยังนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อ contax กลับมาได้เลยเนาะและเดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ ว่าจากข้อมูลที่ถูกต้องทันเวลา เวลาที่เรามีโอกาสเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสิ่งนี้ไปต่อยอดโอกาสของเรายังไงได้บ้างค่ะ